นะครับ
แล้วจารู้ยังว่ามันคือธีมอะไรวันนี้
ธีม madan Express ครับ
แต่สิ่งที่ชอบมากกว่านั้นก็คือทุกคนที่นี่บิวเก่งมากแบบพี่ นู่น พี่ช่างแต่งหน้าแต่งหน้าอยู่แล้วผมถ่ายอยู่เขาบอกโอ้ยดีเฟิร์นดีมากเลยแต่ยังไม่ได้ดูเลยนะแต่เขาบิวเก่งแต่ผมชอบความบิวเก่งเขาบิวเก่ง
เขาเป็นอย่างนี้ทุกงานเป็นอย่างนี้ทุกงาน
อ๋อ
แล้วสิ่งที่ไม่ชอบ
<laughs>
ก่อนไปเจอกับพวกเราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe madan.fun นะครับ
และขอต้อนรับนะคะจากเฟิร์สเข้าสู่ madan.fun อีกครั้งหนึ่งค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีค่ะจาเฟิร์ส come back
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงคะวันนี้มาถ่าย madan of the Month เดือนกุมภาพันธ์ 2566
ก็ถ้าอย่างคราวที่แล้วเราก็เป็นธีมแบบเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ก็เป็นธีมเกี่ยวกับความรักเหมือนกันเนื่องในเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรักเนาะวาเลนไทน์อะไรอย่างงี้ก็รู้สึกทุกอย่างมันดูเข้ากันไปหมดมันดูหวานแล้วอีกอย่างหนึ่งบรรยากาศในวันนี้มันก็ดูสนุกไปด้วยแล้วผมเพิ่งสังเกตนะครับว่าจริงๆอ่ะกระต่ายอ่ะเขามีเหตุผลนะเพราะว่าปีนี้เป็นปีของกระต่ายด้วย
อืม
เขาคิดมาดีเขาคิดมาดี
เขาคิดมาเหรอ
เอ้าไม่ได้คิดเหรออันนี้บังเอิญเหรอครับเนี่ย
เราคิด
อ๋อ
มา แล้วก็เขาเรียกว่าปีที่แล้วมันจะเป็นธีมแบบดุๆเนาะแต่ปีนี้มันเป็นแบบธีมหวานๆชมพูชมพูจ๋าๆก็
ครับ ใช่ น่ารักน่ารัก
เป็นแนวที่แตกต่างกันครับ
ชอบแบบไหนมากกว่า
ชอบทั้งสองแบบครับมันก็แต่มันเขาเรียกว่ามันเราได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆครับก็ดีเหมือนกันครับ
ฮะของผมก็เหมือนกันผมรู้สึกว่า มันแตกต่างกันถ้าเป็นดุดุมันจะเป็น feel แบบขรึมขรึมไม่ต้องแบบไอ้นี่มากใช้ attitude มองกล้องเท่านั้นแต่อันนี้มันจะใช้แบบใช้ power ข้างในมันแบบเฮ้ยเฮ้ย อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าใช้ <laughs> ก็ใช้พลังเยอะเหมือนกันแต่ก็สนุกสนุกแตกต่างกันไปครับสนุกเหมือนกันครับผมเอ๊ะสนุกแตกต่างหรือเหมือนกันครับเมื่อกี้
แตกต่างกันไปแล้วสนุก
แตกต่างกันไปใช่แต่มีความสนุกที่เหมือนกัน
วันนี้ชอบอะไรมากที่สุดเสื้อผ้าท่าโพสไหน prop อะไรยังไง
อืมคุณชอบอะไร
ผมชอบธีมครับผมชอบธีมเพราะว่ามันเป็นแบบเป็นชมพูแล้วมันเป็นกล่องเป็นอะไรแล้วมาติดแบบเป็น madan อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ create ดีสร้างสรรค์ดีแล้วก็ชุดอะไรที่เขาเตรียมให้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้ากันกับฉากหรือว่าธีมที่เขาวางไว้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราไม่เคยใส่ด้วยมันก็เลยรู้สึกว่าเออมันดูเข้ากันแล้วก็ตื่นเต้นที่ได้ใส่ชุดได้ทำอะไรใหม่ๆครับ
ครับ ครับ
แล้วจารู้ยังว่ามันคือธีมอะไรวันนี้
ธีม madan Express ครับ
อ่า
ทำไมถึงเป็น madan Express หรอ
ก็ส่งความรักไงครับพี
เออเรื่องความรัก
่เอ้ย
ใครส่ง
พวกเราสองคนนะพวกเราสองคนอ่ะแล้วก็ทาง madan ด้วยก็ส่งให้ทุกๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้ครับผม
ครับผม
อืม
แล้วหมดไปแล้วค่ะกับช่วง random
ฮะ
<laughs>
random ต่อ ถูกต้องเก่งมาก
อ่าครับ อืม
อาจารย์ก็เลยชอบคอนเซ็ปต์
ใช่ครับ
ครับ
แล้วเฟิร์สล่ะคะมีอะไรที่ชอบที่สุดในวันนี้
คือจริงๆผมก็ชอบคอนเซ็ปต์เหมือนกัน เพราะว่าผมก็รู้สึกว่าเออทุกอย่างมันถูกคิดมาไว้อยู่แล้วแล้วแบบทุกอย่างมันดูกลมกลืนกันไปหมด ไม่ว่าจะเป็นสีชมพู contrast กับสีเขียว แล้วมันดู contrast กันที่ดูแบบเข้ากันได้ดีครับผมหรือจะเป็น Express ก็ตามมันก็ดูแบบเออส่งความรักให้กับทุกคน หรือเป็นกระต่ายปีกระต่ายทุกอย่างมันดูเข้ากันไปหมด แต่สิ่งที่ชอบมากกว่านั้นก็คือ ทุกคนที่นี่บิวเก่งมาก แบบพี่นู่น พี่ช่างแต่งหน้าแต่งหน้าอยู่แล้วผมถ่ายอยู่เขาบอกโอ้ยดีเฟิร์สดีมากเลย แต่ยังไม่ได้ดูเลยนะ แต่เขาบิวเก่ง แต่ผมชอบความบิวเก่งเขาบิวเก่ง
เขาเป็นอย่างนี้ทุกงานเขาเป็นอย่างนี้ทุกงาน
อ๋อ แต่จริงๆก็ไม่ใช่แค่ทุกพี่ทีม madan ก็ช่วยกันก็น่ารักดีครับเขามี power มี energy มันสับสนเหมือนกันสับสนเหมือนกัน <laughs> อะไรจริง อ่ะแต่ชอบ energy ของทุกๆคนครับ
แล้วสิ่งที่ไม่ชอบล่ะ
<laughs> พูดได้ไหม <laughs> พูดได้ไหมพี่จี้
ช่าง ช่างแต่งหน้าคนเดิมครับ
<laughs>
เลยอ่ะทีนี้มาอย่างนี้ดีกว่าเรามาเล่าให้ฟังหน่อยโปรเจกต์ใหม่ของเรา
อ๋อ
อืม
ก็เราสองคนอย่างที่ทุกคนได้ติดตามเราเนาะก็จะเห็นโปรเจกต์ของเรา
ครับ
Be My Superstar พี่พระเอกกับเด็กหมาในกองครับซึ่งเราก็เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นเลย
ครับ ใช่ครับ
ครับผม
ซึ่งโปรเจกต์นี้ครับผมก็อยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนรอติดตามเพราะว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ character ของผมตัวผมกับจาเนี่ยแตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิงจากตัวเมื่อก่อนที่เราเคยเล่นมาเมื่อก่อนอาจจะแบบแตกต่างแต่ว่านิดเดียวยังมีความน่ารักหรือว่ามี character ติดตัวกันตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือทั้งสองคนคือพลิกไปเลยอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามว่าสิ่งที่พวกเราสองคนจะได้เขาเรียกว่าได้แสดงออกไปเนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบไหนครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามครับ
บอกเรื่องย่อกับ character ที่ได้รับกันหน่อยได้ไหมว่า
อืม
อืม
ใครเป็นอะไรบ้างแล้วเรื่องราว Be My Superstar มันเป็นยังไง
อืม spoil ไหมเนี่ย
อ่ะเอาเป็นว่าเป็นเรื่องราวของพี่พระเอก
<laughs> อ่า
ตามชื่ออยู่แล้วกับเด็กหมาในกองเด็กหมาในกองก็คืออ่ะเป็นเด็กคนหนึ่งแล้วกันที่มีความรักแล้วก็มีความรู้สึกดีให้กับพี่พระเอก
ครับ
อันนี้เราพูดตามชื่อเราไม่ได้ spoil อะไรอย่างงี้ก็
ใช่ครับ
อยากให้ทุกคนรอติดตามว่าจริงๆแล้วเนี่ยความรักในกองถ่ายเนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบไหนได้บ้างแล้วในกองถ่ายเนี่ยมันจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างอ่ะแอบ
ใช่
spoil ได้นิดนึงว่าเราบินไปถ่ายที่ต่างประเทศด้วยที่ประเทศญี่ปุ่น
ใช่ครับ
คนไหนเป็นพี่พระเอก
ถูกไหมครับ
คนไหนเป็นเด็กหมาคะ
ผมครับ
อืม
character จาครั้งนี้ต่างจาก
เรื่อง
ครั้งที่แล้วยัง
character ผมในเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะต่างไปอย่างสิ้นเชิงนะครับมันจะมีความขี้เล่นมีความเป็นเด็กมากขึ้นนะครับมันจะมีจังหวะที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนแบบเป็นเด็กหมาตามชื่อของซีรีส์จริงๆมันจะมีความแบบกวนๆแต่ก็ยังมีความอ้อนแบบหมาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เรารับบทเป็นใครคะ
ผมรับบทเป็นปันครับในเรื่อง
ผมก็เป็นพี่เวกครับ ชื่อว่าอาชิครับผมรับบทเป็นอาชิ ก็จะแตกต่างจากเดิมเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเมื่อก่อนเรา character อันก่อนๆเก่าที่ผ่านมานะก็จะเป็น character แบบน่ารักมีความสดใสหรืออาจจะมีความ fierce นิดหน่อยผสมเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในครั้งนี้มันจะมีความนิ่งขึ้นโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นแบบเป็น feel ผู้ใหญ่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเอ๊ะ เล่นเล่นหรือว่าแบบสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็หลาย ๆ อย่างที่ไม่เคยทำในผลงานที่ผ่านมาอันนี้ก็จะได้เห็นแล้วก็ได้ทำครับผม ไปญี่ปุ่นต้องไปทำอะไรบ้างนะลองคิดดู ญี่ปุ่นมีอะไรบ้างนะเอ้ย
เพราะฉะนั้นค่ะสองคนฝากผลงานหน่อยนี่ถือว่ามาเป็นน้ำจิ้ม
ครับผมเราสองคนก็ฝากไว้นะครับ
อืม
Be My Superstar พี่พระเอกกับเด็กหมาในกองนะครับตอนนี้เราก็กำลังถ่ายทำอยู่แต่ก็มีภาพเบื้องหลังเวิร์กช็อปเนี่ยปล่อยมาให้ทุกคนได้รับชมกันก็สามารถติดตามได้ใน Instagram เนาะ Be My Superstar ครับ
อืม ครับใช่ครับผม
และยังมี Twitter ด้วยนะครับก็เหมือนกันเช่นกันครับ
อืม
Be My Superstar
เท่านั้นนะครับ
เดี๋ยวนะคะ เราจะให้สองคนเล่นมินิเกมที่เกี่ยวกับการทาย
ครับ อืม
หนังค่ะ
อ่ะ
เตรียมพร้อมนะคะเตรียมพร้อมนะคะ
น่าสนใจ
ครับผม
และเดี๋ยวช่วงหน้าไปเจอกันเลย
ครับ ที่ร้องเพลงโอเยเออเฮ้ย
แฟนฉัน
เกินไปนะแบบเนี้ยธนบัตรเท่านั้น
ผมมี motivation ชัตเตอร์กดติดสถิต
ไม่ใช่ไม่มีสถิต
ชัตเตอร์ <laughs> หนังไทย
อืม
ครับ
โอ้โห
<laughs> อายุเยอะ
9
มีอะไรอยู่ในนั้น
8
ไม่เคยดูเหมือนกัน
7 6
อายุเยอะเหรอ
5
เอาเถอะ
ไม่ดีใจเลยอะครับ
เอาเถอะเอาเถอะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe madan.fun ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ